ตาเห็นเขาแล้วเป็นไงเนี่ย
งามมากงามสวยดี
โอ้มากทุกท่านครับวันนี้ผมกลับมาที่ขอนแก่นบ้านไอ้เคนอีกรอบนึงครับตอนนั้นข้าวกำลังสวยแต่ยังไม่แตกกอขนาดนี้ครับพอมาวันนี้ผ่านไปประมาณ1สัปดาห์ที่เราห่างไปนะครับดูวิดีโอเก่าได้เลยนะครับตอนนี้ข้าวแตกกอสวยงามมากครับทั้งสองด้านทั้งดงข้าวนี่เลยครับสวยงามมากครับกอข้าวออกงี้เลยนะครับด้วยปามิพัฒน์เนาะ ตาเห็นเขาแล้วเป็นไงเนี่ย
งามมากงามสวยดี
โอ้มากบ่มากบ่
มันมากสวยดีมันสวย
โอ้โหแล้วรู้สึกไหนรู้สึกไหนเคยเห็นเขาแบบนี้ไหม
เนี่ย
โอ้
สวยดี
งามเล่นปะ
งาม
โอ้โหใส่ไอ้ปามิพัฒน์นะบ่
ครับปามีพัดนี่ครับเนี่ยนี่แหละครับเนี่ยผมเอาวานกับปามีพัด
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับนู่นอ่ะทั้งหมดเลย
ครับทั้งหมดเลยครับเนี่ย
นะครับสวยงามมากเลยนะครับแพนดูได้เลยแต่รู้สึกไหนเห็นเขาปีนี้คิดว่าได้
แต่กอครับ
โอ้ภูมิใจครับพี่
หลายบ่ โอ้ คิดว่าจะได้หลายบ่ปีนี้
ได้หลาย
ปีนี้สิตีเอาบ่ครับ
จะเจียว
สิตีเอาว่า
โอ้
พอได้
สิใส่เกี้ยวใส่ตีบ้าเบิ่งครับเวลาสิเกี้ยวเอาครับ
ที่เกี่ยวเอาเกี่ยวเอา
จะเจียว
สิเกี้ยวเลยครับสิตีใส่ตีเอาครับ
ตีเอาเลย โอ้โหเดี๋ยววันมาเก็บผลผลิตนะตาเนาะผมมาอีกนะ
นี่
โอ้มานั่งกินเขาอยู่นี่เนาะ
มาเยอะครับ
ครับ
โอ้โหไม่
ครับครับ
คือของไอ้ปามีพัดเนี่ยนะโอ้แตกกอดีครับเนี่ยแตกกอดีครับครับผมแน่นอนครับนี่ออกมาแน่นอนครับ
ธรรมดาครับ โอ้โหปามิพัฒน์แน่นอนเลยแน่นอนเล่นปะ คือ มันแตกกอดีเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
เท่าที่เห็นในตอน
แมนครับ
แตะก้อนนี่เฮ็ดนี่มันบ่แตกกอปานนี้เป็นบ่
บอครับเพราะว่าตาไอ้ข้องปามีพัดเนี่ยคือว่าเรามาฉีดฮอร์โมนนี่คือแตกกอยังไงเลยครับเนี่ย
โอ ครับครับ โอ้โหแบบเห็นได้ชัดเลยเนาะ
บ่เคยเห็นคือกันครับ เห็นชัดครับ
โอ้งามเลยเนาะ
ก็งามครับ
คิดว่านะเขาสิบ่มีแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
มันคือว่าบอที่ว่าที่เห็นไปเห็นตัง
ไปเห็นทางอื่น
อื่นกับบ่เห็นว่าบ่ถึงว่าแตกกอไงปานนี้บ่ครับ
บ่ถึงแบบนี้ โอ้โห
พอมาใส่ของปามีพันเนี่ยคือว่าโอเคได้มันก็เห็นว่ามันแตกกอออกมามันได้ผลงามครับ
โอ้โหแบบ
แต่ว่าดินนี่คือตะกี้มันแข็งนะแถวเขตนี่มันเป็นดินแข็ง
เอาเจ้
เพราะว่าของปามีพัดเอา
พอมาใส่แร่ปามิพัฒน์ปุ๊บ
แม่นครับเอาปุ๋ยของเรามาหว่านลงกับเขตกับดินนะ
ครับ
มันที่ผมมาเบิ่งสังเกตเบิ่ง15 นาทีเนี่ยมันดิผุขึ้นมาเลยครับ
ครับ 15 นาที
แม่นครับ
มันพุอ่ะ
บ่มันผุครับผมมันดินถูกต้องครับ
ดินน่ะดินมันพุยออกอ่ะ โอ้โห
มันผุขึ้นมาพอดีเอ้า จากเป็นดินแข็งมันเป็นนิ่มไหม
จากดินแข็งๆมันนิ่มเลย
ผมก็เลยว่าเอาลองมึงขึงเสือกดำมึงเอานะเนาะเสียเพี้ยนว่า
ป้าก็เลยลองดำมึง
แมนครับพอวานนี่แหละครับเนี่ยก็เลยว่าโอเคเลยนี่คนฟันธงว่าคนของสม
ก็เลยคาดว่า โอเคเลย แล้วคาดว่าต้องได้หลายเท่ากว่าเก่า
ถูกต้องครับ
พอแต่ก่อนนี่พ่อว่านเอาเต้
ผม ว่า วาน
แต่ก่อน
ว่าน
ตาวาน
ว่านนะใช่
เอานี่เข่าไปไหนนาเข่าไปไหนตอนว่าน
วายได้ สองหมกได้สามหมกในน้ำวานนี่
ใส่หน้าวัน
โอเคประมาณเบิร์ดนี่ได้ประมาณ 2 หมก
คือเอาหก แมนครับได้หกเจ็ดหมกสี่หมกนี่ครับเนี่ย
คิดว่ารอบนี้ได้จังหมก
รอบนี้คิดว่าได้15 หมกพุ่นละเหนือกว่าอีก
โอ้ยน้องได้ยินบ่วันนี้ได้ยินบ่
ครับ
ได้ยินบ่
คิดว่าได้เหนือกว่าไอ้10กว่า
นี่จากปากผู้ใช้จากปากผู้ใช้
10 กว่าครับแมนครับนี่ผู้เป็นคนเฮ็ดเองนี่เป็นคนดำ
เป็นคนเฮ็ดเอง จาก2หมก3 หมกปีนี้ 15หมก
แมนครับ ถูกต้อง ปีนี้15 หมกแน่นอนครับเนี่ยนะตรงนี้ครับ
สุดยอดสุดยอดเลยตา
สิเกี่ยวเอาสิเกี่ยวเอา
ครับครับ
สิเกี่ยวเอา
ครับผม
เดี๋ยวมือเกี่ยวเฮามาอีกรอบนึงครับ
แมนครับ
มือเกี่ยวผมสิมามังเง
ครับผมครับ
นะโอเคไปพัดตอบโจทย์
ครับผม
ไปพัดตอบโจทย์บอกครับผม
โอ้ครับผมโอ
โอ้โห้
มาเลยครับนี่ปามีปานี่ครับปามา
บอกเป็นธรรมดา เป็นธรรมดา
มารอบ
เบิ่งเลยครับ
เลย
หลังงามกว่านี้
นี่เพิ่น
งามคักๆเลย
งาม แล้วครับ
มารอบหลังงามกว่านี้
ไม้รอบหลังงามกว่านี้
มาอีกเดี๋ยวไว้ให้
ปีหนาวสายใจกว่านี้เห็นปะ
ไว้ถ้าว่ารอ
โอ้
เขา
ครับ
ตั้งท้องนะครับมามึงครับอีกเทียนึง
ล้อเข่าตั้งท้อง
ครับ
ว่าท่าน
เขาสิฉีด
แม่นครับ
ตั้งท้อง
ไอตัวสูตรซี
อีกเดือนบ่อีกประมาณเขาตั้งท้องช่วงออกเดือน
เดือนยังครับเดือนยังประมาณเดือนยัง
ตุลาออกพรรษา
เดี๋ยวเขาสาแล้ว
ออกมาสายแล้วเขาสิใช้สูตรซีเนาะ
ออกพรรษาแล้ว ถูกต้องครับแมน
สูตรไอสูตรดอกสูตรเร่ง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 เม็ดเลยป่ะนี่
ครับผมมันสิเร่ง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 ดอกครับ
โอ้โหบ่ธรรมดาครับ
นี่ก็จะมาเบิ่งครับบัดนี้มันสิ อุ้มท้องแล้วมันสิใหญ่
อุ้มท้องหลวงใหญ่ได้อบ่นี่โอ้โหประมาณออกพรรษาผมสิกลับมาอีกรอบ
ใหญ่ครับ ครับผม
ภาษาแล้ว
นึงตอนที่ตั้งท้อง
ผมคิดว่าเขา นี่นะตะกี้เคยว่าเกี่ยวเขา5 6กอเนี่ยมันจะได้กำหนึ่งน่ะ
หาหกกอ หาหกกอได้กำนึง
แมนบัดนี้สองกอนี่จะได้กำหนึ่งเลยครับเพราะได้ปุ๋ยของเราเนี่ยแตกกอแบบไงดินี่พวกผมไอ้แบบสองกีบเนี่ยเวลาเขาดำน้ำวะ
อันนี้ประมาณกอง ครับ
เนี่ยจังเขียวเขาดำน้าเถอะกีบสองกีบมันบ่ครับเนี่ยเบิ่ง
ครับครับ
นี่ครับมันเน้นจังเขียวนะครับ
อันนี้จากต้นก็ใส่ต้นเนี่ย
สองกีบเนี่ยสองต้นไหมครับมันแตกออกมาเนี่ยครับ
โอ้โหเนี่ยสองกีบ
ที่ว่ามันเหงาไงเลยมันแตกออกมาครับ
เนี่ยใส่แค่สองกีบอ่ะ
แม่นครับ เนี่ยเขาใส่ดำน้ำเวลาสองกีบครับมันไงแบบ
ป้าสองกีบ
ออกมานี่ย่านทีไรกับพุ่นละสองต้นกำ
โอ้โห โอ้โหบะหมี่ผัด
สองต้นกำครับแบบ
ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์
ผมว่า ตามหลักการที่กับเป็นชาวนามาหลายปีแล้วเนาะแบบว่าพ่อได้มาผลผลิตของจากปามีพันธุ์นี่เลยลองเบิ่งว่า
บะหมี่ผัดครับ
กับเทศนาดินว่าตะกี้ดินแถวนี้มันแข็งมันนี่ครับนี่ คือการว่าปลูกพืชนี่ยังมาก็บ่ได้ผลนะ ผมมาสังเกตเบิ่งแล้วว่าพอผมมาทดลองเองนะ เพราะว่าของปามีพระอาจารย์แม่มาเบิ่งลองเบิ่งกับเสียเคนมองเบิ่งเขาลองเบิ่งดูว่า ผมก็มาสังเกตเบิ่งว่าจากเขาเริ่มจุดเริ่มต้นว่าวานลงไป
ครับ ครับ
มันจะแตกแบบอีก15 นาทีจังผมว่าเนาะดินมัน
ป้า
จากแข็งกลายเป็นนิ่ม
มันนิ่มขึ้นทันทีเลยนะ
แม่นน่ะเพราะผมเอาจุ่มลงไปจริงๆครับผมปักเนี่ยสองต้น
อ๋อ
ครับสองกีบอ่ะเขาเป็นว่าสองต้นเขาแม่นครับเนี่ย
โอ้เนี่ยเจ้าเฮ็ดไปให้เลยอ่ะเจ้าเฮ็ดไปเมืองเลยอ่ะ
นี่คือดำแบบที่เลยครับ
ชัดเจนเลยอ่ะ โอ
มันจะแตก้ กอออกมาแบบจังได้ผลเลยครับจากดินที่ว่าเขาเคยเทียดดินว่าโอ้อยู่แถวนี้มันเป็นดินแข็ง ครับพอมาใส่ของอาจารย์ แม่ปามีพาดในมุ่น
ขนาดบงนี้เป็นดินแข็งทั่วเลยเหมือนปะ
แม่นครับโอ้ยกันว่าไถนี่คาดดำบ่ได้เลยครับนี่ต้องใส่ไม้สักครับ
ป้าต้องใส่ไม้สลุงสักสลุง
แข็ง แมน เพราะว่าเราเอาดินตัวนี้มาใส่เบิ้งแล้วก็ดินมันหนาดินมันนิ่มเลยครับ ก็จนว่าปลูกพืชได้โอเคอ่ะ
ป้าบ่ธรรมดา
ครับก็จะเบิ้งครับ
โอเคเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งตอนเกี่ยว
ของเขา แม่นครับมาเบิ้งตอนเกี่ยว
เบิ่งตอนเกี่ยว
ผมคิดว่าสี่งานนี่หางานนี่ก็โอเคเลย จังพอเราเคยปีกายนี่เรา
15 หมกแล้วติ
วานนี่ซื้อนี่โอ้ได้6 7หมกนี่
อ๋อ
มันบกกระสอบนะกระสอบปุ๋ยเขานี่แหละ
ฮะ
กระสอบปุ๋ยเนี่ย เขาได้6 7หมกเนี่ยตาม 7 ไร่8 ไร่ 10 ไร่ปีนี้คิดว่ามันต้องได้10 กว่า 15 20พุ่นแล้ว เพราะว่าเขามันแตกกอไง ครับ
ก็สิหวงหลาย
ใส่นาดำเอากระดำเอาสิตีเอาพร้อม
ป้าแต่ว่าสิได้หลาย
ก็คุยกับ ตาเคียนว่าเฮาสิไปเกี่ยวเอาดำเอา จังซี่น้ำ ต่อไปปีต่อไปเพิ่นก็สิขยาย
ครับ โอเค
เบิ่งว่าคนอื่นก็ทันได้มาเห็นดอก
เออ
ที่ว่าเขาก็ผ่านสัญจรผ่านไปผ่านมาครับ
โอเคโอเค
แม่น
ผู้ใดอยู่ขอนแก่นใกล้ๆขอนแก่นหนองเรือ
ครับนี่อยู่เขตขอนแก่นอำเภอหนองเรือนี่ครับมาเบิ่งได้เลยครับแม่นครับนี่ครับบรรยากาศทุ่งนาของตาเคนนี่ครับ
อำเภอหนองเรือแม่นบ่มาเมืองได้เลย มาถามเพิ่นได้เลยว่าเนี่ยเพิ่น
มาเบิ่งได้เลยครับนี่คือว่าการที่ว่า เขาว่ามันเป็นแบบใดกัน แต่กอเนี่ยว่าเขาดำไปแล้วมันเป็นหยังเขามัน บางคนก็ บ่ออกบ่ขึ้นบ่หยังบ่ใหญ่ เป็น
มาเมืองเอาบัดนี้
กีบรีบมาเบิ่งเอาครับนี่มาเบิ่งแล้วครับมาเบิ่งครับนี่ครับ
มาเมืองเอาเพิ่นใส่แร่อันบ่ใส่แร่แล้วก็ฉีดบ่
ถูกต้องครับ
โอ้โหจบเกม
เดี๋ยวก็สิใส่อีกเทื่อนึง
จบเกมเลยเนาะตาเนาะ
ครับครับ
โอเค
นี่ก็ภูมิใจครับ
สุด ยอดสุดยอด
ครับสุดยอดครับคือเวลาเฮาสิใส่ดำนาหยิบเข่า
ไปพัด ว้าว
เฮาสิปักครับเนี่ยปักบ่ลงจังซี่นะครับ
ตะเกียบมันบ่
นี่ตะกี้แม่นครับเนี่ยใส่ไม้สักครับ ไม้สักก็ต้องซีรู ครับบัดนี้เพราะว่านี่เฮาใส่นี่ครับเบิ่งดูนี่สองต้นครับสองกีบนี่ครับคือยังดำนานี่ครับนี่มีต้นเขา
แต่พอเป็น โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โหเนี่ยกีบน้อยๆซ้ำเนี่ย
แม่นครับ
กลายเป็นออกแบบนี้
ครับมันนี่แตกเลยครับ เพราะว่าได้ของ
ได้แร่
นี่แหละของแร่เพิ่นในแร่น้ำคือว่าอาหารมัน
ได้แร่ ได้อาหาร ป๊าดนี่ครับนี่เมืองเอาครับเมืองเอา
ดุมครับของไอ้อาจารย์
เมืองเอาครับเมืองเอาเมืองเอา
อุปถัมภ์
คุณอ่ะมีฮอดเกือบ
นี่ครับนี่มาเบิ่งครับแม่นครับเบิ่งทุกต้นเลยครับเบิ่ง
บูท หัวบ่แม่นบูทบ่ได้อ่ะ
มันแม่นเลยครับเนี่ยมันแตกครับต้นที่ครับนี่คันสิเว้า
ป๊าดเพีย
นี่ครับนี่เบิ่งเอาต้นนี้ครับเนี่ยมาเบิ่งครับนี่รูปใหญ่เนี่ยผมบ่ได้ว่านะครับ
เออเพียดาเพีย
เนี่ยครับ
คุณเมืองน้ำเล่าเลยเมืองน้ำเล่ามามึงพี่อีก
เออ นั่นกอใหญ่คัก
คือนี่ใหญ่ครับนี่ครับเนี่ยจังซี่ครับ
โอ้ยมึงพี่อีก
เนี่ยครับ ใหญ่ ใส่แค่กีบสองกีบพอเพิ่นได้เรือแร่ของ
มึงอีกไหม เพีย
พามีนี่เพิ่นโอเคเลยครับเนี่ย
เพีย
มันคงได้เลยครับบ่แม่นคุยครับอีหลี
บอกของแท้เลยนั่น
ของแท้เลยครับมาเบิ่งครับชมเลย จังซี่ครับเนี่ยก็ใส่กีบสองกีบครับ
ป๊าดพู้นนะ
นี่ดูไหน
อืม
เนี่ยเราใส่จีบสองจีบไว้อีหลีมึงดูข้างๆเนี่ย
อืม
ครับการดำน้ำมันบ่แม่นว่าสิมา ใส่ครับเนี่ยตามที่เคยดำกันเนี่ยแบบ
โอ้เนี่ยของแท้
ก็เขียนว่าปีนี้ก็สิว่าสิเกี่ยวเอา เราก็สิได้เกี่ยวบ่ครับ
มันก็บ่ได้หลายปันนั่นเป็นหน่วยไหมเนาะมันก็บ่บ่หน่วยเลยอ่ะ
บ่ก็สิเฮ็ด ไผก็คือสิได้เก็บเขาไอ้เฟียงอีกไว้ถ้าเฮ็ดผลิตกับพวกไอ้เห็ดฟางอีกนะ
เออ ครับ
คือเฟียงเขาสิได้มีประโยชน์อีกครับ
ครับผม
คือเขานาเกี่ยวเนี่ยเนาะ
นั่นครับ
แต่ว่ามันก็สิได้โอเคครับส่วนใหญ่ครับ ใครบ่เห็นก็ต้องมาเบิ่งอะไรครับ เอาดำนาจีบสองจีบแต่ว่ามันตอนมันตั้ง้ท้องบัดนี้โอ้ยมันงามครับ
โอ ย
ครับเบิ่ง ครับ ธรรมชาติครับ นี่ก่อนนี้แหละครับ เบิ่งครับ เพราะเขาเห็นผมอยู่ครับ คือตอนผลผลิตอยู่ตอนเขาเริ่มต้นจากวานเนาะครับ
ครับ
พอเขาได้เอาดินกับปุ๋ยของอาจารย์น่ะ
อืม
มาลองเบิ่งกับดินกับปุ๋ยลองเบิ่ง
ครับ
ครับ มันก็ได้ผลตามที่วายเลยครับเนี่ย มันได้แตกกอออกไงเลยบ่ว่าตาอีหยังเด้อครับ เด้อ
โอ้โหทุกอย่างพืชทุกอย่าง
เฮามาใส่ได้ทุกเงาทุกพืชครับ
ทุกพืชเลย
แมนครับ
บ่มีสารเคมีต่างหาก
ผมอยากให้เจ้าไปเห็นบักฮุ้งผมเด้
เอออยู่ทางใดล่ะ
ผมเอาไปเนาะสิไปฟัง
เอามา
ผมเอาปุ๋ยกับดินของอาจารย์แม่ไป ผมเอาไปใส่เงาบักฮุ้งผม
ครับ
คือต้นบักฮุ้งผมจากเงาดินน่ะ จนฮอดปลายเนี่ยมีอยู่ประมาณ70ลูก ผมเก็บขายไปแล้ว30ลูก
<laughs> อีหลีเนี่ย
ตอนนี้เหลือแต่ลูกซับนี่มีแต่ลูกประมาณ20ลูกไปเบิ่งได้เลยอยู่บ้านยายนั้นเด้อหมู่
หมู่ที่
15บ้านยายนั้นอยู่ไสถามคน
บ้านใหญ่นั้น
แม่นบ้านยายนั้นว่าตาไพวันเนี่ยบอกมาว่ามาเบิ่งบักฮุ้ง
ได้เดี๋ยว ตาไพวันบอกมา
ผมเอาปุ๋ยตัวนี้ล่ะไปทดลองบ่บอกผู้ใดที่แรกอ่ะ
โอ้ย
ไปเบิ่งบักฮุ้งผมขึ้นให้ก็มึงเอาปุ๋ยอหย่างมาใส่ผมยังบ่บอก
70 ลูก
แม่นครับผมเก็บขายไปแล้ว2ล็อตแล้วบัดนี้เหลืออีกอยู่ในต้นอยู่ประมาณ20-30ลูก
โอ้โห
คิดเบิ่งต้นบ่สูงส่ำหัวผมนี่
ว้าเดี๋ยวแวะเอามา
บักฮุ้งนะ บักฮุ้งอ่ะ พอผมได้ปุ๋ยของอาจารย์แม่ผมเอาไปเลยผมเลยขอเสียเค้นไปเบิ่ง
ได้การเลย โอ
ผมบ่บอกผู้ใดว่าผม้ไปปุ๋ยหยังมา พอผมได้ผลมาผมถึงสิเว้าให้คนฟังทั่วไป
วันนี้มันเลยเห็นผลออกมาชัดเจนเลย
แม่นครับจังคอยเว้าว่าฟันธงได้ว่า
แสดงว่าผู้ใดปลูกบักฮุ้งปลูกบักนาวปลูกหยังแมนเบิร์ดเลยตัวนี้
ถูกต้อง ที่อยากได้พืชได้ผลได้ลูกได้หยังต้องมาอยู่กับปุ๋ยตัวนี้ครับของ
พามีพัดนี่
แม่นครับปามีพันธุ์ครับ
โอ้ไปเกิด
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
คือปลอดสารพิษด้วย
ปลอดสารพิษน้ำ ไป
กินแล้ว กลมกล่อมหวานด้วยบัก ธิดาหมักท่านยังซ้ำครับ
โอ้นี่ของแท้เลยเนี่ยเราของแท้เลย
แมน
ไป
ผมมาเบิ่งแล้ว
เอาวันนี้เดี๋ยวสิพาเรา
บ่ต้องเว้าพืชอีหยังเลยครับเนี่ย ผมมาทดลองเบิ่งตะกี้เสือเขียนมาเนี่ยครับผมมาห่วยมันเหี่ยวโทรมด้วยเถอะเสีย เพราะว่าอาจารย์แม่มาเบิ่ง เราก็เลยเอาโตปุ๋ยให้ผมก็ มื้อนั้นผมก็ย่างหยอดเบิ่งมาได้เด้
อ่า
ตอนที่เริ่มต้นว่านกาสีดำผมก็ย่างหยอดต้นทุกต้น พืชของผม ประมาณ15มื้อผมมาเบิ่งอ่ะ
อ่า
มันสิ เขียวชุ่มมาเลย
อ๋อเขียวธรรมชาติเลย
แม่นครับบัดดินที่ผมลอยฟังอ่ะผมเอาเม็ดอันนี้มันเป็นเม็ดเป็นบ่ล่ะผมวานลงดิน
ครับเป็นเม็ดเป็นแร่
แม่นเป็นแร่แล้วผมเลยมาเบิ่ง มันนี่ผุพองคือยังคือเฮาคล้ายๆว่าสารกรดไอ้พวกที่ว่า น้ำกรดที่เฮาหยอดลงล่างไอ้พื้นแม่นมันผุดขึ้นมาครับแม่นนั่นแหละครับคือว่าสิได้ผลก็มาเบิ่งดินครับดินของเจ้าว่าเป็นหยังคือมันดินแข็งอยู่นาคนอื่นอยู่ไสกะซาม
เออมันฟดขึ้นมาเลยบุบบุบโอ้โห ดินแข็งดินด้านเออโตนี่ปรับได้เลยอ่ะ
แม่นดินด้านดินด้าน มาเอาของปามีนไปเบิ่งครับทดลองได้ครับฟันธงได้เลย
เกิด ฟันธงเลย
ถูกจากเจ้าเคยเฮ็ดเนี่ยผมบอกว่าต่อไปเดี๋ยวเด้อเจ้าว่าปีนี้เจ้าได้มันจากตัน10ไร่นะได้ 4 ตันโอ้ยเจ้าเฮ็ดไปได้จังได้ถ้าเจ้ามาใส่ของปามีพันเนี่ยผมบอกเลยจาก10ไร่มันต้องได้20ตัน
10 ไร่4 ตัน ปามีพัด เออ
บ่ได้ว่าคุยดอกแต่ว่าผมเว้าซื่อๆแต่ว่าเพิ่นเนี่ยเฮ็ดมันเนี่ยตอนเนี่ยพากันใส่อ้อยใส่มันน่ะ
โอ้
ผมเลยว่าเอ้าถ้าเจ้าทดลองของเราเบิ่งว่าหน้าดินของมุเจ้าโดนเนี่ยมันแถวนี่มันแข็งหมดตั้งแต่ผมเกิดมาจน55ปีแล้ว
โอ้โหเจ้ารู้แล้วว่ามันแข็งเบิดแต่ตอนนี้พอปรับตัวนี้ได้มันได้แล้ว
เขตห้องเนี่ยแมนครับ มันเป็นหน้าดินเนี่ยถูกต้องครับนี่ผมใหญ่ๆนะเสียเคสนี่คือเป็นตัวอย่างคนสัญจรเขามาเบิ่ง
ให้คนรู้ไปเลย
ของอาจารย์แม่ปามีพาเนี่ยคือทุกอย่างให้เขามาสัมผัส
เออ เนี่ยต้องรีบมาสัมผัสเลย
บ่ มันต้องมาเบิ่งครับ
จ้ะแปลงทดลองที่จังหวัดที่แปลงทดลองที่หนองเรือ
คือเขาเนี่ยบ่แมนว่า เว้ากันแล้วบ่เห็นของจริงอ่ะ
แปลงทดลองที่หนองเรือ
นี่อยู่อำเภอหนองเรือได้ครับนี่บ้านตำบลโนนสะอาดเนี่ยครับมาเบิ่งได้เลยนี่คือธงนาของตาเคนอยู่กลางทุ่งมาเบิ่งครับกอเขาเพิ่นเนี่ยตั้งแต่เพิ่นเคยเฮ็ดมาปีกายพอเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ดเนี่ยมีแต่หญ้าครับเนี่ย
มีแต่หญ้า
บ่ได้ดอกเขา แต่ปีนี้ผมฟันธงได้เลยว่าอย่างที่ไรก็พุ่นละ15โมงขึ้นจังเสียคือความหมายว่าผมสิเกี่ยวเอา ว่าผมไม่ใส่ตัวเนี่ย
มา
แก่ครับ